รอบรู้เรื่องยากับโรงพยาบาลนนทเวช
สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงจีรนันท์สุชีวศิลป์ พบกับรายการรอบรู้เรื่องยากับโรงพยาบาลนนทเวช วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ปากกาฉีด Trulicity ค่ะ Trulicity มีตัวยาสำคัญคือ ดูลากลูไทด์ ใช้สำหรับรักษาเบาหวานประเภทที่สอง โดยอาจใช้เป็นการรักษาแบบเดี่ยว หรือให้ร่วมกับยาอื่น เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ส่วนประกอบของปากกาประกอบไปด้วย ฐานครอบ ฐานใส วงแหวนยึด ตัวบ่งชี้ ล็อก ปลดล็อก ปุ่มฉีดยา โดยรูปแบบของตัวยา Trulicity จะเป็นปากกาสำหรับฉีดยาในรูปแบบที่พร้อมใช้ ประกอบด้วยตัวยาดูลากลูไทด์ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัม ในสารละลายยา ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร โดยวิธีใช้จะเป็นการฉีดเข้าใต้ผิวหนัง สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โดยสามารถฉีดช่วงเวลาใดของวัน และก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ วิธีการเตรียมตัวก่อนฉีดยา Trulicity ควรล้างมือให้สะอาด ทำการเช็ดบริเวณที่ต้องการฉีดด้วยแอลกอฮอล์ และรอให้แห้งก่อนทำการฉีด บริเวณที่เหมาะสมในการฉีดยา ได้แก่บริเวณหน้าท้องและหน้าขา ควรทำการเปลี่ยนตำแหน่งที่ฉีดไปเรื่อยๆในแต่ละสัปดาห์ แต่สามารถฉีดในบริเวณเดียวกันได้ ขั้นตอนการฉีดยา Trulicity หนึ่ง ก่อนทำการฉีด ให้ตรวจสอบว่าปากกาถูกล็อกอยู่ และทำการถอดฐานครอบสีดำออก หากทำการถอดฝาครอบสีดำออกแล้ว ห้ามทำการสวมฐานครอบกลับเข้าไป เนื่องจากจะทำให้เกิดความเสียหายต่อเข็มฉีดยา สอง วางฐานใสลงบนผิวตรงที่ต้องการฉีดยาให้แนบสนิท และทำการปลดล็อก โดยหมุนวงแหวนยึด สาม กดปุ่มฉีดยาสีเขียวค้างไว้ จนได้ยินเสียงคลิก โดยกดฐานใสให้แนบกับผิวหนังต่อไป จนได้ยินเสียงคลิกครั้งที่สอง ซึ่งเสียงดังกล่าวจะเกิดขึ้นเมื่อเข็มฉีดยาถูกดึงกลับในเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที จากนั้นสามารถนำปากกาออกจากผิวหนังได้ โดยหากฉีดยาสำเร็จแล้ว จะมองเห็นเป็นสีเทาดังภาพ กรณีลืมฉีดยา หากนึกขึ้นได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สามารถฉีดในทันทีที่นึกขึ้นได้ หากนึกขึ้นได้หลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้รอจนถึงวันที่ฉีดตามปกติ แล้วค่อยฉีดยา วิธีการเก็บรักษายา Trulicity เก็บไว้ในตู้เย็น หากไม่สามารถเก็บในตู้เย็นได้ สามารถเก็บยาไว้ในที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส ได้เป็นเวลา สิบสี่ วัน ห้ามนำปากกาไปแช่แข็ง และห้ามนำปากกาที่ถูกแช่แข็งไปใช้ เก็บปากกาให้พ้นจากการสัมผัสความร้อนโดยตรง เก็บปากกาให้พ้นและห่างจากเด็ก ทิ้งปากกาฉีดยาในภาชนะสำหรับของมีคม หรือภาชนะพลาสติกที่มีฝาปิด มีข้อสงสัยเรื่องยา ปรึกษาเภสัชกร Drug Information Hotline ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สงสัยเรื่องยาปรึกษาเภสัชกร Drug Information Hotline ศูนย์ สอง ห้าเก้าหก เจ็ดแปดแปดเก้า